พระเจ้าค่ะเรารู้ว่า อ่าเราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหา และโลกนี้กำลังเสื่อมลงเสื่อมลงแล้วสุดท้ายพระองค์จะมาพิพากษาโลกนี้ และเราผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์เราจะไม่ถูกพิพากษาเพราะเราได้ถูกจดชื่อไว้ในสวรรค์แล้วว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าเราเป็นคนของพระองค์พระองค์จะกลับมาช่วยเราขึ้นสวรรค์ตัวเป็นๆฮาเลลูยาเรารอคอยวันนั้นพระองค์เจ้าข้าและพระองค์บอกว่าในโลกนี้เราจะยังประสบความทุกข์ยากโดยเฉพาะในวาระสุดท้ายใกล้วันสิ้นโลกพระองค์บอกไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เราไม่ตกใจกลัวพระองค์บอกว่าในโลกนี้เราจะยังประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดจงเชื่อเถิดว่าพระองค์อยู่ในเราอยู่กับเราจะพาเราผ่านพ้นปัญหาไปได้พระองค์มองลงมาจากสวรรค์อธิษฐานเผื่อเราด้วยพระองค์ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาปกป้องเราพระองค์ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์มาอยู่กับเรามาอยู่ท่ามกลางเราเพื่อช่วยเหลือเราฮาเลลูยาพี่น้องให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าดูเราอยู่ไม่ว่าเราจะเผชิญปัญหาสิ่งใดพระเจ้าดูอยู่พระเจ้าเอาอยู่พระเจ้าชนะทุกสิ่งสิ่งที่พระองค์อนุญาตให้เกิดขึ้นก็เพื่อทดลองทดสอบใจของเราทดลองทดสอบแล้วก็เปลี่ยนแปลงขัดเกลาชีวิตของเราให้เป็นชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยมากขึ้นพี่น้องถ้าไม่มีปัญหา เราก็จะไม่รู้ว่าเรามีจุดบกพร่องอะไรปัญหามีไว้เพื่อให้เรานั้นสำรวจตัวเองเราชนะแน่นอนให้เราเชื่อเช่นนั้นนะคะพี่น้อง ฮาเลลูยาเราจะมาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะเดินในทางของพระเยซูนะคะ เพราะว่าปลายทางของ ปลายทางของทางพระเยซูอยู่ที่ไหนคะพี่น้อง อยู่สวรรค์นะคะอย่าไปเดินในทางอื่นต้องมาเดินในทางพระเยซู ต่อให้มันเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องเดิน เอาเชิญนักเรียนออกมาข้างนอกน้องน้องก้อยน้องก้องน้องตุ้ยไปกับพี่ตุ้ม ทำให้พี่น้องดู เอาเดินนะทหารทหาร ทางพระเยซูไม้กางเขน ทรงอุ้มเรา
เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง แม้พายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
เอาเต้นตามสไตล์ของใครของมันเอาเอาเอา เอา เอาเอาเอา เอา ออกกำลังกาย พระเจ้าเราออกกำลังกายเต้นนมัสการพระองค์ขอพระองค์ให้เราสุขภาพแข็งแรง
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง แม้พายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู พระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา ทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
อาเมน พระเจ้าพระองค์บอกว่าที่ไหนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่นั่นก็คือสวรรค์ดีๆนี่เอง ที่ไหนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่นั่นก็จะมีเสรีภาพ เราจะถูกปลดปล่อยจากสิ่งชั่วร้าย เราจะถูกปลดปล่อยจากสิ่งที่มาผูกมัดเรา เราจะมีเสรีภาพในการนมัสการพระองค์ ฮาเลลูยา